ในเมืองที่วุ่นวาย คนทำความสะอาดชื่อจอห์นได้ค้นพบความสนใจในคณิตศาสตร์ ระหว่างการทำงานที่ห้องสมุด เขาเริ่มแก้ปริศนาคณิตศาสตร์ในช่วงพัก ใช้ทรัพยากรจากห้องสมุดเพื่อเรียนรู้ทฤษฎีและแนวคิดที่ซับซ้อน เรื่องราวของเขาสอนให้เรารู้ว่า ความรักในความรู้สามารถเกิดขึ้นได้จากสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด จอห์นต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย เมื่อเขาเริ่มศึกษาเรื่องคณิตศาสตร์อย่างจริงจัง เขาทำงานหลังเลิกเวลาและเรียนรู้ด้วยตัวเอง ใช้หลักสูตรออนไลน์และแหล่งข้อมูลฟรี ทำให้เห็นว่าความมุ่งมั่นในการเรียนรู้สามารถเอาชนะอุปสรรคทางการเงินได้ การเดินทางของเขาเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเข้าถึงวัสดุการศึกษา ช่วงเวลาที่เขาผ่านจุดเปลี่ยน คือ เมื่อเขาแก้สมการที่ซับซ้อนที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญงุนงงมาเป็นเวลานาน การบรรลุความสำเร็จครั้งนี้ไม่เพียงแต่โดดเด่น แต่ยังสร้างความสนใจในหมู่นักคณิตศาสตร์ ทำให้เห็นว่าความฉลาดสามารถมาในรูปแบบใดก็ได้ ต้องเปิดใจรับกับความสามารถของแต่ละคน เรื่องราวของจอห์นที่สำคัญ คือ การสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ สนใจในสิ่งที่พวกเขารัก ไม่ว่าใครก็ตาม ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ โรงเรียนเริ่มนำเรื่องราวแบบนี้เข้าในหลักสูตร เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนจากพื้นฐานที่หลากหลาย ได้สำรวจความสนใจของตนเอง สิ่งที่เราสามารถเรียนรู้จากเรื่องราวของจอห์นคือ ความฉลาดสามารถเกิดขึ้นจากความพยายามและความรักในการเรียนรู้ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเราในครั้งนี้ อย่าลืมติดตามเราเพื่อเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ และเนื้อหาทางการศึกษาที่จะเปิดโอกาสให้คุณ